กันอ้าวเดี๋ยวรอสักครู่ วันนี้มุมกล้องอาจจะดูแบบบนล่างบนล่างไม่เหมือนกันหน่อยนะผมก็อยู่กับช่างบีนะครับเหมือนเดิมนะฮะ YouTube มีคนเข้ามาดูแล้วหนึ่งท่านนะฮะสวัสดีนะครับ ก็ที่เห็นอันนี้อ่ะไปพร้อมกันเลย นะครับถ้าเกิดใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้จะมีเคสของน้ำดันนะหนึ่งคันนะก็คือเป็น CX-5 Diesel ประมาณ 140,000 กิโลเมตรอันนี้เป็นของคุณบาสนะครับที่เรากำลังรอผลกันว่าตัว ฝาสูบเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย จะต้องมีการแก้ไขอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าจะต้องมีการเปลี่ยนวาล์วหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็สรุปว่าตัววาล์วไม่มีปัญหานะครับใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่าช่างบี ติดไหม
นี่แก้ไขเรียบร้อยครับ
นี่ ลื่นนะครับคล่องนะอันนี้เป็นฝั่งไอเสียนะครับวาล์วเล็กนะฮะ
ลื่นเลย ใช่ครับ เพราะตอนนั้นที่ติดฝั่งไอเสีย
นะครับ ครับติดฝั่งไอเสียนะครับ
2
ใช้ได้นะครับ
4 6 8ที่ติด
ที่ติดนะครับ
ใช่ครับ นี่เราไล่ทุกตัวเลย 1
ไล่เลยครับนี่
นี่ครับ
นี่นะครับ
นี่ครับ
ลื่นนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็
ก็ ID
ID เอาต่อเลย ลื่นคล่องเลยนะฮะ นะครับ
ลื่นคล่องทุกตัว
แล้วก็
ถ้าเก็บหน้าฝา
เขาแจ้งมาว่าอะไรนะรูไม่กลม
ใช่ครับ
มีทำไปนะครับก็คืออาจจะมีเพิ่มค่าใช้จ่ายนิดหน่อยในส่วนของรูที่มันไม่กลมนะฮะแค่นั้นเองก็มีการบดวาล์วให้
ทำบ่าววาวใหม่
คือจริงๆบดวาล์วอยู่ในขั้นตอนอยู่แล้วแต่มันมีรูไม่กลมก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อยตรงนั้นนะครับแล้วก็ดูผิวได้ครับ เงาเป็นกระจกเลย นะฮะนะครับนะ ผมพยายามปรับมุมกล้องนะให้ใน YouTube ได้ดูด้วยนะครับนี่เอา YouTube ดูก่อนนี่Facebook ดูมั่งนะฮะ Facebook ดูมั่งนะครับนะฮะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าสังเกตข้างในเนี่ยเราขัดออกมาพี่บีดึงให้สักตัวหนึ่งก็ได้ ตัวไหนก็ได้มาดูในรูนี้สะอาดไหมนี่ ต่างกันเลยนะฮะ อ่ะนี่ ตอนนี้ให้ใน YouTube ดูก่อนนะครับเอา Facebook ดูมั่งนะฮะนี่ใสๆเลยนะฮะสะอาดสะอาดเลยนะครับนี่ ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ นะอ่ะอันนี้ไม่ได้เปิดอันนี้เปิดแฟลชยังไงไม่รู้กดไม่ถูกตามนี้ตามนี้อ่ะก็เป็นว่า เดี๋ยวให้ทีมงานเขาจัดการนะครับอันนี้เป็นในส่วนของคุณบาสนะก็อัปเดตให้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปนะฮะยังไงขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย